Recap การเป็นเด็กฝึกงานที่กรุงเทพประกันภัยระยะเวลา 4 เดือนว่าเราได้อะไรบ้าง เริ่มจากการเดินทางมาทำงานของเรา เราจะออกจากบ้านเวลาประมาณตี 5:40 เนื่องจากบ้านอยู่ไกลจากบริษัทมาก เรานั่งรถมาลงสถานีบางไผ่ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง นั่ง MRT จากสถานีบางไผ่ไปลงสถานีสวนลุมพินี ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีก็ถึงสถานีสวนลุมพินีแล้ว เมื่อเดินออกมาจากสถานี เราสามารถใช้บริการพี่ๆวินมอไซค์ได้ในราคา 20 บาทถึงบริษัทเลย แต่เราเลือกที่จะเดินเท้าไป ใช้เวลาเดินประมาณ 5-7 นาที เดินตอนเช้าอากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนัก เดินชิลๆไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวก็ถึงบริษัทกรุงเทพประกันภัยแล้ว ถึงแล้วเราก็มาตีดบัตรก่อนขึ้นตึก แผนกเราอยู่ชั้น 4 นะคะ เราได้ฝึกงานอยู่ฝ่ายสินไหมทดแทนนะ ในส่วนของประกันอุบัติเหตุหรือเรียกสั้นๆว่า PA เราตีดบัตรเข้างานกัน เราฝึกงานวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8:30 ถึง 5 โมงเย็น และนี่ก็จะเป็นโต๊ะของเรา เรามาเริ่มทำงานกัน งานที่เราได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการจัดเอกสาร ตรวจสอบเอกสาร แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเคลมสินไหมทดแทนในกรณีเสียชีวิต ได้ลงมือทำตั้งแต่การเปิดเคลม ไปถึงการดำเนินการตามขั้นตอนของกระบวนการพิจารณาสินไหมทดแทน จัดทำหนังสือรับเงินกรณีที่อนุญาต และจัดการทำหนังสือปฏิเสธกรณีที่ไม่ผ่านการพิจารณา รวมทางระหว่างระยะเวลาที่เราฝึกงานเนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้น เราเลยต้องไปช่วยเหลือพี่ๆในทีมประกันอัคคีภัย เปิดเคลม CRM จากสถานการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทย ลูกค้าเคลมเข้ามาเยอะมาก พี่ๆทุกคนรวมตัวกันมาช่วยกันเปิดเคลมแผ่นดินไหวอย่างเดียวเลย หลังจากที่ได้เกิดสถานการณ์นี้ขึ้นมา ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในการมาฝึกงานในครั้งนี้ ต่อมาฝ่ายสินไหมของเราก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงธีมมูเตลู เราก็ได้ไปช่วยพี่ๆเขาจัดงาน แถมยังได้ไปแสดงโชว์การแสดงให้พี่ๆในแผนกดูอีกด้วย และเราก็โดนพี่ๆเขาลากเราไปร้องเพลงด้วย <laughs> บรรยากาศภายในงานก็คือสนุกสนานกันมาก ได้เห็นมุมใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นของพี่ๆเขา เราหมุนวงล้อจับฉลากได้รางวัลเป็นกล่องจุ่มกันกับเพื่อนๆที่มาฝึกงานด้วย ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่กำลังสนุกสนานกันเลยก็คือลุ้นแกะกล่องจุ่มว่าจะได้ตัวอะไรกัน พี่ๆแต่ละคนก็คือขุนเรากันไม่หยุดเลยก็คือ ซื้อนู่นซื้อนี่ของกินมาให้เต็มไปหมดพาไปกินนู่นกินนี่ ก็คือจากที่มาฝึกงานเนี่ยน้ำหนักขึ้นไป 5 โล เจริญอาหารสุดๆ และทั้งหมดนี้เป็น 4 เดือนที่ผ่านไปไวมาก และก็ได้ประสบการณ์มากเช่นกัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากค่ะ